สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่จะมาทำข้าวผัด รวมนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีแครอทมีบรอกโคลี่ อันนั้นผักขมนะคะ ผักขมแล้วก็ ปลาแซลมอนแล้วก็ตับไก่ นี่นะคะ จะทำข้าวผัดให้น้องคุณค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะได้วันหนึ่งนะคะ ผัดเพราะผัดเผื่อไว้เลย ผัดเช้า กลางวันเย็น พอตอนเย็นเราก็อุ่นเอา นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ชอบผักก็ลองทำให้เขาดูนะคะ เผื่อเขาจะกิน แต่น้องคุณเขากินนะคะ นี่ค่ะ แต่น้องคุณ
ใส่นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆคนไหนไม่กินผักก็ลองทำให้เขาดูนะคะ ตอนแรกก็ลองเริ่มใส่น้อยๆให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะเอาอันนี้ใส่ไปเลยนี่ค่ะ ปลาผักอะไรที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็จะปรุงใส่น้ำมันหอย นิดหน่อย ประมาณ1ช้อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยชิมดู รสดีนิดหน่อย น้ำตาลก่อนนิดหน่อย อันนี้น้ำตาลหญ้าหวานนะมันก็จะหวานนะแล้วก็ใส่นิดเดียว นะคะ นี่ก็ใส่ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอ ถ้าเด็กไม่กินผักก็เราก็ใส่หมูก็ได้หมูสับหมู อันนี้ก็จะผัดเปลี่ยนให้น้องคุณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เราก็จะผัดให้ทีนึงบางทีก็ทำข้าวต้มหรือต้มจืดนะคะ ที่ถ้าทำข้าวผัดก็จะบางทีถ้าไม่มีผักก็จะใส่หมูสับเอา เราก็ชิมได้ถ้ามันจืดอะไรเราก็เติมเอานะคะ เพราะเด็กๆส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยชอบกินผักกัน น้องคุณก็ไม่กิน แต่พอทำ <coughs> ใส่ข้าวผัดให้เขาเขาก็จะกิน
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดน้องคุณนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ชอบทานผักก็ลองดูค่ะ เผื่อเขาจะทานนะคะ น้องคุณนะชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ